ก่อนอื่นนะครับต้องขออธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นนิดหนึ่งครับสำหรับ ตัวแทนเม็กซิโกนะครับ Miss Grand Mexico แองเจลีนาจูเรียนะครับที่เขาถ่ายภาพไม่ค่อยเหมาะสม นะครับกับ บริเวณที่มีพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับ เหตุเกิดเนื่องจากว่าเขากำลังจะถ่ายคลิป ซึ่งเป็นคลิปสำหรับส่งกองประกวดเป็นคลิปชุดว่ายน้ำแล้วเขาไปถ่ายที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งซึ่งบริเวณนั้นมี รูปปั้นเหมือนพระพุทธรูปที่เห็นอยู่ครับเขาก็เลยด้วย อาการรู้สึกดีใจที่แบบเห็นเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ลักษณะเป็นประเทศไทยหรือเป็นเอเชีย น้องก็เลยแบบเข้าไปโพสท่าและถ่ายภาพด้วยนะฮะอันนี้ต้องยอมรับว่าน้องเขาไม่ได้รู้ถึงเรื่องวัฒนธรรม แต่ถามว่าเหมาะสมไหมก็คงไม่เหมาะสม ทันทีที่เราเห็นนะครับก็มีการติดต่อไปทันทีว่า จะต้องรีบลบทิ้งนะฮะซึ่งตอนนี้น้องเองก็ได้ลบทุกอย่างทิ้งไปหมดแล้ว รวมถึงได้ปิดIG นะ Instagram นะฮะเป็นส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการทำคลิปออกมาขอโทษ แล้วก็ มีการสื่อสารกันกลับมาทางกองประกวด Miss Grand International ที่ Thailand นะครับ ว่ารู้สึกเสียใจแล้วก็ขอโทษ แล้วก็ด้วยความที่ไม่รู้ ในเรื่องของความหมาย แล้วก็เรื่องของสัญลักษณ์ต่างๆ ดีพอ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับ แล้วก็เรื่องนี้เราก็จะได้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะได้inform กับผู้เข้าประกวดทุกๆ คนนะฮะไม่ว่าจะเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วหรือยังครับว่าวัฒนธรรมของเรานะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเน้นและให้ความสำคัญอะไรบ้าง ก็ขอโทษแทนน้องด้วยนะครับสำหรับแองเจลิน่าจูเรียนะครับที่ ถ่ายภาพชุดว่ายน้ำที่ไม่เหมาะสมนะฮะที่เกิดขึ้นที่เม็กซิโกนะครับ